สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Litar Story Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลิตาก็จะพามาพบกับต้นอิพิด่างขาวหรือ Epipremnum pinnatum นะคะ ตอนนี้นะคะ อิพิของลิตานะคะ ก็อยู่ในใบแบบร่างฉีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ลิตาจะพาไปดูกันค่ะ ของลิตานะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 3 ต้นนะคะ แล้วก็รวมต้นแม่เนี่ยก็จะเป็น 4 ต้น เดี๋ยวลิตาจะพาไปชมนะคะ ต้นแรกที่ลิตาจะพาไปดูนะคะ ก็จะเป็นต้นที่ลิตาเนี่ยปักชำมาจากต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 7 เดือนนะคะ จนได้ร่างนี้มานะคะ ก็ ลิตาปักชำนะคะ ตอนนั้นปักชำไปทั้งหมด 7 ต้นนะคะ แต่รอดมาทั้งหมด 3 ต้นเท่านั้นค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นต้นแรกที่เราปักชำนะคะ ใช้เวลา 7 เดือนนะคะ จนน้องเนี่ย เป็นใบร่างฉีกนะคะ จากที่ลิตาลองสังเกตนะคะ ก็คือ หลังจากที่น้องขึ้นนะคะก็จะเจริญเติบโตเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
เจ้าตัวอีพีเสาหลักนะคะ
จากที่เรา สังเกตมานะคะ ใบน้องนะคะก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ใบน้องเขาเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใบของน้องก็จะเริ่มฉีกนะคะ เดี๋ยวลิตาจะเอาให้ดูนะคะว่าใบของน้องเนี่ยฉีกแล้วไล่ลำดับไปอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำต้นของเขานะคะ แล้วก็รากของเขานะคะ ตอนนี้รากก็เริ่มใหญ่มากแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ใบที่เริ่มฉีกใบแรกนะคะ ก็จะฉีกเป็น1แฉกนะคะ แล้วก็ ตัวข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไปของเขาเนี่ยก็จะเริ่มฉีกเป็น2แฉก ค่ะ แล้วก็มันก็จะไล่แฉกไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ น้องก็เลื้อยจนสุดเสาแล้วนะคะ ก็ลิตาก็เลยปล่อยให้เขาเกาะกำแพงไปเลยนะคะ หลังจากที่เขาเกาะกำแพงนะคะทุกคนน้องใบใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ใบแฉก สวยมากๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรากที่เขาเกาะกับผนังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรากที่เขาฉีกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ใบใหญ่กว่าฝ่ามือเราเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความด่างที่สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากให้น้องใบฉีกไวๆนะคะ ลิตาแนะนำนะคะ ให้หาเสานะคะ ให้น้องเกาะ เพราะหลังจากที่น้องเกาะนะคะ น้องก็จะเจริญเติบโตได้ไว ใบก็จะเริ่มแฉก แล้วก็ฉีกไวนะคะ สำหรับวิธีการดูแลนะคะ ลิตาก็จะรดน้ำแบบวันเว้นวันนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าเรามีเวลานะคะ เราก็อาจจะใส่ปุ๋ยให้กับเขานะคะ เพื่อที่จะบำรุงต้นและก็บำรุงรากนะคะ ต่อไปนะคะ ลิตาก็จะพาไปดูต้นแม่นะคะ ที่ลิตาเนี่ยปักชำ ต้นนี้มานะคะ ตอนนี้นะคะ ใบของต้นแม่เนี่ยก็อยู่ในช่วงระหว่างการฟื้นฟูนะคะ เพราะตอนที่ลิตาปักชำตอนนั้นเนี่ย ลิตาก็ค่อนข้างที่จะรื้อรากเขาแรงนิดนึง ตอนนี้ก็กำลังฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ ผ่านมา 7 เดือนแล้ว เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะ สำหรับต้นแม่ของตัว อิพิ ต้นนี้นะคะ ลิตาเนี่ยซื้อมาตอนนั้นในราคา 750 บาท เมื่อตอนกรกฎานะคะ ปี 64 ตอนนั้นก็จะเป็นในช่วงที่แบบไม้ด่างค่อนข้างบูมนะคะ เดี๋ยวลิตาจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าตอนที่ลิตาซื้อมาตอนนั้นเนี่ยเป็นแบบไหน นี่เลยค่ะเพื่อนๆต้นที่ลิตาซื้อมาตอนแรกนะคะ ก็ได้มาประมาณ 4-5 ใบนะคะ ก็แต่ว่ามันเป็นใบที่เขาปักชำมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นที่ลิตาลองดูนะคะ เหมือนเขาจะมี 2 ข้อนะคะใน 1 ต้น ได้มา 700 บาท แต่ตอนนี้นะคะก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าลิตาว่าพอมันโตแล้วใบฉีกเนี่ยมันค่อนข้างสวย อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ของเขานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ข้อนะที่ขึ้นไล่กันมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆของเขานะคะ ที่ลิตาปักชำมาตอนนั้น แล้วเหลือรอดมา 3 ต้น อันนี้ก็จะเป็น 2 ต้นที่เหลือ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ลิตาปล่อยให้เขาเกาะกับผนังขึ้นไปนะคะ เขาก็จะเริ่มใบฉีกแล้วเหมือนกัน เหมือนกับต้นแรกเลยนะคะ ก็ ใบก็เริ่มฉีกแต่ว่าน้อยกว่าต้นแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบร่างฉีกแบบเบาๆนะคะ ก็ต้นนี้จะด่างกว่าต้นแรกนะคะ ใบก็จะค่อนข้างมีสีสันที่สวยงาม เดี๋ยวลิตาจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งก็คือจะเป็นต้นที่ 3 ต้นนี้นะคะ เหมือนเขาจะเลื้อย เร็วนิดนึง แล้วก็เหมือนกับว่าหลุด เสาหลักไปนะคะ แล้วก็เขาก็เลื้อยไปเรื่อยๆเลยทีเนี้ย เดี๋ยวลิตาจะพาไปดูว่าการที่เขาไม่มีเสาหลักเนี่ย เขาจะโตแบบไหน นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นต้นที่ 3 นะคะ ที่เขาเลื้อยไปเรื่อยๆเลย ก็จากที่สังเกตใบนะคะ หลังจากที่เขาไม่มีเสาเกาะนะคะ เขาก็จะใบไม่ค่อยโตนะคะ ก็ใบโตช้าแล้วก็ใบไม่ค่อยฉีกนะคะ อันนี้เดี๋ยวลิตาไล่ให้ดู เนี่ยกว่าเขาจะฉีกนะคะ เขาเลื้อยมาไกลมากๆเลยค่ะสำหรับตอนนี้ลิตาก็ไม่มีเวลาดูแลนะคะ ก็เลยไม่ได้ตัดปักชำนะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวให้เขาเลื้อยไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเวลาว่างๆเมื่อไหร่นะคะ ก็จะมาตัดปักชำเหมือนกับตอนที่เราแยกเขาออกมาจากต้นแม่ของเขาเลยสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Litar Story ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ